เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวภาคใต้นะคะ ที่ตอนนี้ประสบกับปัญหาอุทกภัยอยู่นะคะ ขณะที่ในส่วนของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะคะ ได้มีการจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยให้การสนับสนุนศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดตั้งโรงครัวพระราชทานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากจำนวน 5 วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 จำนวน 2 มื้อ มื้อละ 25,000 กล่อง ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและนราธิวาส โดยมีนายแพทย์สมหมายบุญเกลี้ยงเป็นประธานเปิดโรงครัวพระราชทานจังหวัดปัตตานี ที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงปัตตานี แจกอาหารปรุงสุกมื้อละ 1,000 กล่อง รวมทั้งหมด 2,000 กล่องต่อวัน และนายวีรพันธ์บุญทริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เป็นประธานเปิดโรงครัวพระราชทานที่จังหวัดนราธิวาสที่สถานสงเคราะห์เด็กชายนราธิวาสแจกอาหารปรุงสุกมื้อละ 1,500 กล่อง รวม 3,000 กล่องต่อวัน